งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ขอนำเสนอกิจกรรมและภารกิจผู้บริหารประจำสัปดาห์ ดังนี้ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่บริเวณลานพระอาทิตย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เข้ารับรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา โดยมีดอกเตอร์สุประชัยวีระภุชงค์ เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ และนายอภัยจันทนจุลกะ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย กรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นผู้มอบรางวัล วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่โรงแรมโซฟิเทลกระบี่โภคีธรากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ท นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ร่วมเสวนาธรรม ธรรมวิชัยสู่ศตวรรษแห่งธรรม กระบี่ประตูอารยธรรมศักดิ์สิทธิ์ พญาภุชงค์นาคราช เชิดชูมหาราชแห่งธรรม ซึ่งเป็นโครงการขยายผลต่อยอดจากพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมพระอัครสาวกอรหันตธาตุ พระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ จากสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานชั่วคราวที่ประเทศไทย วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สามเณร ณ บริเวณพระโบสถ์วัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พิธีวางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ ห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ในวันเดียวกัน ได้มอบหมายให้สำนักเลขานุการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาปลูกต้นไม้และปลูกป่า ณ บริเวณเขื่อนเขาค้อม ตำบลเขาคลาม อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมกิ่งจันทร์ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันการใช้ทักษะภาษาไทย ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพการให้ความช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวิชิต จังหวัดภูเก็ต ในโอกาสที่ได้เข้ามาศึกษาดูงานและฝึกอบรม ภายใต้โครงการฝึกอบรมพนักงานเทศบาล ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมพระนาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในการประชุม โครงการจัดงานประเพณีแห่จาดเดือนสิบ จังหวัดกระบี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่ศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพการให้ความช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมด้านการดับเพลิงขั้นต้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นได้เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน อบจ.กระบี่ครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีครั้งที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ได้มอบหมายให้นายสัจพรจันทร์ศรีนวล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมเป็นเกียรติ และกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการ ยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ณ ห้องประชุมนิพนธ์โพพัฒนชัย ชั้น หก อาคารประสิทธิ์พัฒนาโรงพยาบาลกระบี่ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมโรงเรียนบ้านนาปง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้นายสัจพรจันทร์ศรีนวล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเวลา สิบนาฬิกา นายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้ลงนามบันทึกส่งมอบศาลาอเนกประสงค์ ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกยาง โดยมีนายธวัชชัยนวลศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกยางเป็นผู้รับมอบ ณ ห้องทำงานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ขอจบการนำเสนอ กิจกรรมและภารกิจผู้บริหาร พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ